พ่อแม่พี่น้องของวรดาทุกท่านนะคะ พบกันวันนี้เป็นคลิปที่2นะคะ พบกันวันนี้เป็นคลิปที่2นะคะ วันนี้คลิปนี้วรดาจะเอาเป็นผ้าฝ้ายอย่างถูกนะคะ อย่างถูกวรดาเคยขายมาหลายปีแล้วแต่พักหลังก็ไม่ได้เอามานะคะ เพราะว่าสินค้าบางครั้งมันก็ช้าเราก็ไม่เอาบางครั้งมันก็ตัดช่วงไปเนาะแต่วันนี้วรดาได้สินค้ามานะคะ เป็นสีที่สวย เราเคยขายแล้วก็เป็นสีที่ใหม่ลายใหม่มาด้วยนะคะค้าเขากันไปแบ่งปันกันไปเนาะสินค้าทุกอย่างเราก็จะหมุนเวียนกันไปเรื่อยๆนะคะ หมุนเวียนกันไปเลยหากท่านใดสนใจทักมานะคะ วันนี้เรามีกิ่งพร้อมขายนะคะ เราจะมายกให้ท่านเลยนะคะ สินค้าทุกอย่างเรามีแท้แน่นอน เราจะแบ่งปันให้ท่านนะคะ สินค้าในราคาพิเศษนะคะ จะสตาร์ทด้วยเป็นผ้าฝ้ายตัวนี้นะคะ ผ้าฝ้ายนี้นะคะ ผ้าฝ้ายตัวนี้วรดาเคยขายมานานแล้วนะคะ ขายมาปกติให้เลยนะคะ อันนี้วรดามายกให้ท่านนะคะ จริงๆขายหน้าร้าน699นะคะ ให้ในไลฟ์ของเรานะคะ ตัวละ150นะคะ ท่านใดสนใจทักมานะคะ เป็นผ้าฝ้ายสวยใส่สบายนะคะ แต่ตัวนี้ เบอร์จะ38ถึง44นะคะ แต่อันนี้จะไม่ครบเบอร์เท่าไหร่นะคะ อันนี้38อันนี้40นะคะ เดี๋ยวให้ท่านทักมานะคะ ว่าท่านอยากได้เบอร์อะไร40นี่คือเท่ากับวรดาใส่นะคะ อันนี้นำเบอร์1นะคะ สีขาวแขนสั้น150 บาทนะคะ จัดโปรแบ่งปันให้ท่านเลยนะคะ สินค้าทุกอย่างเรามีจริงพร้อมขายนะคะ ท่านอยากได้สีไหนเบอร์ไหนทักทายมาได้นะคะ เราจะแนะนำท่านเราจะบอกท่านเลยนะคะ ว่าสินค้าเราเป็นประมาณไหนนะคะ อันนี้นำเบอร์150 บาทแขนสั้นนะคะ จัดไปเลยนะคะ ท่านอยากได้เบอร์อะไรทักทายเข้ามานะคะ แล้วมาอีกรุ่นนี้นะคะ เป็นแขน5ส่วนก็ใส่สบายง่ายๆ อันนี้ เบอร์38นะคะ จัดให้ท่าน อันนี้ยกให้เป็นเซตนะคะ เซตที่2นะคะ เซตที่2 38 40 42 44นะคะ เบอร์ของเขามีในราคาเดียวกันนะคะ150 บาทนะคะ ใส่สบายนะคะ38ดีคือวรดาใส่ไม่ได้วรดาจะใส่เบอร์40นะคะนี่เท่านี้นะคะ เบอร์40หากท่านอยากได้เบอร์ไหนทักทายมาวรดาจะถ่ายรูปแต่เรียนนะคะ ผ้ารุ่นนี้เปลี่ยนไม่ได้คืนไม่ได้นะคะ เพราะสินค้าขาดตัวแล้วนะคะ โอเค อันนี้เซตที่2นะคะ สตาร์ทจากเบอร์38นะคะ เซตที่2สตาร์ทจากเบอร์38นะคะ อันนี้นะคะ38นะคะ40นะคะ ตัวนี้40นะคะ38 40นะคะ เราจะยกไปเรื่อยๆนะคะ38 40นะคะ อันนี้42นะคะ อันนี้42เซตที่2นะคะ ตัวนี้เรียกว่าเซตที่2นะคะวรดาจะยกให้เลยเซตที่2นะคะ อันนี้เบอร์40นะคะ อันนี้เบอร์40นะคะ อันนี้เบอร์44นะคะ ตัวนี้นะคะ เราจะยกให้ท่าน ท่านจะเอานำเบอร์ไหนบอกมาได้นะคะ พูดคุยกันได้นะคะ อันนี้คือตัวละ150 บาทเท่านั้นนะคะ ตัวนี้นะคะ อ๋อมีถึง46นะคะนี่ค่ะ ลืมเห็น46นะคะ ตัวนี้46คือใหญ่สุด46นะคะ ท่านใดสนใจมาวรดาก็ให้ราคาพิเศษตัวละ150เท่านั้นเองนะคะ เราก็แบ่งปันให้ท่านสุดๆเลยนะคะ ในราคาพิเศษตัวละ150นะคะ แล้วเราจะมาเอาเป็นผ้าป่านที่เราเคยขายนี้นะคะ อันนี้วรดาจะยกให้ท่านเลยนะคะ อันนี้เซตที่3นะคะ เซตที่3นี่มี L M L อันนี้คือตัวละ100นะคะ M L ตัวละ100แต่ถ้า XL 120 บาทนะคะวรดาขายราคาพิเศษแล้วนะคะ อันนี้นะคะ อันนี้เซตที่3อันนี้ XL นะคะ ตัวใหญ่ๆนี่ XL นะคะ ท่านอยากได้ลายไหนเบอร์ไหนทักทายมาได้นะคะ อันนี้เบอร์ L นะคะ100เดียวนะคะ100เดียวนะคะ เซตที่3 100เดียวนะคะ อันนี้ก็เบอร์ L นะคะนี่ค่ะเบอร์ L เนาะ L หรือ XL เนาะ อันนี้ XL ค่ะ อันนี้ XL นะคะ XL 120 บาทนะคะ ท่านใดสนใจสินค้ารุ่นนี้ก็ทักทายมาเพราะเรายังมีแต่เราไม่สามารถยกขึ้นได้ทุกตัวนะคะ เพราะสินค้าเยอะนะคะ โอเค แล้วเรามาตัวนี้นะคะ เรามากระโปรงตัวนี้ กระโปรงตัวนี้เป็นกระโปรงนี้นะคะ เราจะยกไปก่อนกระโปรงอันนี้นะคะ มันจะมีอยู่2รุ่นโอ้ยกางเกงนะคะนี่ เป็นมัดย้อมใส่สบายใส่ง่าย ตัวนี้จริงๆขาย299หรือ399วรดายกในไลฟ์ตัวละ200นะคะ ท่านใดสนใจทัก อันนี้เซตที่4นะคะ เซตที่4อันนี้ใส่สบายยิ่งซักยิ่งนุ่มนะคะ ใส่ดีมากยิ่งซักยิ่งนุ่มนะคะแล้วก็ให้ท่านนะคะพิเศษ200 บาทนะคะ โอเคนะคะ แล้วเราจะมีตัวนี้ด้วยนะคะ อันนี้เป็นผ้าใหม่ยังไม่เคยผ่านการใช้งานนะคะ เนี่ยกระโปรงนี้นะคะ จริงๆ399นะคะ แต่วรดายกให้ท่านนะคะ250มีหลายลาย ท่านอยากได้ลายไหน ท่านทักมานะคะวรดาจะถ่ายรูปให้ท่านดูนะ อันนี้250นะคะ จัดโปรแบ่งปันเลยนะคะ วันนี้เรามีจริงพร้อมขายสวยแท้แน่นอนนะคะ250และวันนี้เราก็มีเหมือนกันแต่เป็นลายใหม่นี่ค่ะ ลายช้างนะคะ ออกมาใหม่เลยลายช้างตัวนี้นะคะ นี่ค่ะลายช้างนะคะ อันนี้ลายช้าง อันนี้เป็นเสื้อ อันนี้เป็นกระโปรงนะคะ มันจะมีสีฟ้ากับสีน้ำตาลนี่ค่ะ อันนี้ปกติขาย399เห็นไหมคะนี่ค่ะ แต่อันนี้วรดาให้150 บาทนะคะนี่ค่ะ สวย อันนี้สีน้ำตาลนะคะพ่อแม่พี่น้องค่ะ250นะคะ250ท่านใดสนใจสวยใส่สบายใส่แท็กทีมเป็นชุดได้นะคะ อันนี้เป็นสีฟ้าเสื้อสีฟ้านะคะ เดี๋ยววรดาเสื้อนะคะนี่เสื้อของเขาเป็นชุดแบบนี้นะคะ เป็นชุดแบบนี้นะคะ ชุดของเขานะคะ กระโปรง250นะคะ กระโปรง250ราคา399นะคะ250เสื้อตัวนี้199นะคะ199นะคะ199บวก250นะคะ199 250 300 400 440 บาทนะคะ440 บาท แต่เราจัดชุดตัวนี้นะคะ ท่านรับไปเลยนะคะ400 บาทนะคะ ชุดอย่างนี้ 250 เท่ากับตกอันนี้แค่150แต่ถ้าซื้อตัวเดียว199นะคะนี่ค่ะอันนี้สีฟ้านะคะสวยงามใส่เป็นชุดเป็นเซตอย่างนี้นะคะนี่ค่ะงามอันนี้ยกเซตไป400 บาทที่บางกลุ่มขาย500นะคะแต่วรดาขายพออยู่ได้เซตนี้400 บาทนะคะถ้าท่านอยากเอาแต่กระโปรงก็ได้250นะคะแต่จะเอาแต่เสื้อวรดาก็คิดให้ท่าน190 บาทนะคะพิเศษเลยนะคะมีหลายเบอร์นะคะ38 40 42 44ค่ะสูงสุด44นะคะ นี่ค่ะเราก็มีให้ท่านนะคะสวยค่ะลายงามนะคะแต่เสื้อก็ได้นะคะ190 บาทนะคะวรดาจัดโปรให้ทุกคนเลยนะคะวันนี้คลิปนี้เราจะจัดเสื้อผ้าแบบเบาบางค่ะเข้ากันไปนะคะราคาพิเศษ แล้วก็มาตัวนี้นะคะ เมื่อก่อนไม่มีของวันนี้มาแล้วนะคะอันนี้เป็นเสื้อยืดนะคะ เสื้อยืดสีครามเข้มแบบนี้นะคะ M L XL วรดายังจัดโปรให้ท่านอยู่นะคะ M L XL จัดโปรให้ท่านอยู่นะคะ150 บาทนะคะท่านอยากได้อันไหนนะคะอันนี้เลือกสีครามเข้มนะคะครามเข้มนะคะยกให้ท่านเป็นลายเลยนะคะจะไม่ยกทุกเบอร์อันนี้คาดขาวนะคะหากท่านใดสนใจ M L XL วรดาก็ยกให้ท่านเลยนะคะ ยกให้ท่านสตาร์ทเลยนะคะ150 บาทนะคะจากราคาปกติขาย249นะคะที่อื่นขาย249แล้วขายให้ท่าน150อันนี้คาดขาว M L XL นะคะนำเสนอให้ท่านอันนี้เลือกคาดน้ำตาลนะคะ คาดกาบอ้อยนะคะตัวนี้ M L XL เหมือนกันนะคะแต่ให้ท่านทักทายมาว่าท่านอยากได้สีไหนเบอร์ไหนนะคะเพราะสินค้าบางครั้งก็ขาดเบอร์เนาะ150เหมือนกันนะคะแล้วเราก็มาตัวนี้นะคะสีแดงนะคะแดงสดใสแดงดำสวยใส่ได้ทุกวันนะคะสดใส150เหมือนกัน M L XL ทักมาได้นะคะ แล้วก็วันนี้นะคะเราก็มีตัวนี้อีกนะคะสีเขียวตองอ่อนงามสดใสนะคะ M L XL 150เช่นกันใส่สบายง่ายๆนะคะวรดายกแบบไม่ยก number นะคะตัวนี้เพราะเรารู้สีกันอยู่แล้วท่านอยากได้สีไหนทักมาอันนี้เป็นกาบมีเป็นลายหอยนะคะตัวนี้ลายหอยนะคะ ลายหอยใส่สบายนะคะอันนี้ก็150นะคะจัดเบาๆให้ท่านนะคะเนี่ยค่ะสวยงามแท้แน่นอนนะคะท่านอยากได้ลายไหนนะคะแล้วมันจะยังมีอีกลายหัวใจ2ตัวนะคะเดี๋ยววันนี้เห็นไหมคะลายหัวใจวรดาเอาไปใส่ทุกตัวทุกสีเลยนะคะแล้วก็แบ่งปันให้ท่านตัวละ150นะคะอันนี้อาจจะไม่เหลือครบเบอร์อาจจะ XL มีเป็นบางสีนะคะขอให้ท่านทักมาก่อนนะคะอันนี้หัวใจสีส้มอันนี้หัวใจสีม่วงนะคะ150เหมือนกันท่านใดสนใจทักมาเลยนะคะเรายังแบ่งปันให้ท่านถูกๆแล้วก็มาตัวนี้นะคะ ตัวนี้เป็นงานปักนะคะงานปักอันนี้สไลด์ขาวนะคะตอนนี้ปักสกลนครเมืองสามธรรมนะคะหรือสกลนครระเบอก็มีนะคะ M L XL นะคะจริงๆตัวนี้ขาย250 บาทนะคะแต่วรดาจัดหน้าไลฟ์เราเพียง180 บาทนะคะ นะคะสวยค่ะสกลนครเมืองสามธรรมนะคะ M L XL ราคาเดียวกันนะคะ แล้วก็มาตัวนี้ก็เรียกว่าเป็นคามนะคะ คามตัวนี้เป็นคามสีสดนะคะ เรียกว่าคามสีสดแล้วแต่ท่านจะเรียกแต่เป็นคามค่ะ เราก็ให้ราคาเดียวกัน180เนาะจากราคา250เราให้180ท่านอยากได้เบอร์ไหนทักทายมานะคะ สินค้าของเรามีจริงในนี้เป็น 2XL ทั้งหมดนะคะ อันนี้เป็นคาดขาวนะคะ คาดขาวตัวใหญ่แต่วรดาน่ะ ไม่อยากแกะออกมาเพราะมันพับยากเนาะ ราคาตัวนี้290แต่วรดาจัดขายหน้าไลฟ์เรา200 บาทนะคะ อันนี้มีออนไลน์ FC วรดารับไปแล้วนะคะ5ตัวจะส่งให้วันนี้เนาะของมาวันนี้เพียง12ตัวเท่านั้น นี่ค่ะ นี่ค่ะ 2XL นะคะนี่ใหญ่มาฮือมานะคะ ใหญ่สวยมาฮือมาเลยนะคะ ใหญ่ๆเราให้ท่านตัวละ200นะคะ มีสีฟ้า สีชมพู สีเหลืองไพรนะคะ มีอันนี้เรียกว่าคามเข้ม อันนี้คาดขาว อันนี้ฟ้านะคะ อันนี้ม่วงนะคะ ม่วงนะคะ อันนี้ค่ะเหลืองไพรตัวนี้นะคะค่ะ พ่อแม่พี่น้องอยากได้ตัวไหนรีบทักมานะคะ สินค้ามีจำนวนจำกัดนะคะ 2XL ไม่ได้มีตลอด อันนี้ลูกค้าออนไลน์วรดารับไป5ตัวแล้วนะคะ จะส่งให้วันนี้ก็ท่านก็โอนเงินมาแล้วขอบพระคุณท่านมากนะคะ โอเคพ่อแม่พี่น้องอยากได้สินค้าตัวไหนทักทายมาอยากได้อะไรพูดคุยได้ ถ้าท่านไม่เข้าใจก็ทักมาคุยกันได้นะคะ ถ้าคุยกันแล้ววรดาขอความเมตตาคือว่าให้พูดคุยกันให้จบนะคะ บางครั้งคุยไปแล้วท่านอ่านแต่ท่านไม่ตอบวรดาไม่รู้นะคะ ว่าท่านจะซื้อหรือไม่ซื้อ แต่ไม่ใช่ปัญหานะคะ ขอให้ท่านตอบให้เราสบายใจ ให้เราชัดเจนว่าท่านไม่ชอบหรือท่านยังไม่รับ เราก็สินค้าแจกจ่ายให้คนอื่นไป เพราะเราไม่ต้องมากังวลใจนะคะ ว่าโอ้ยเราจะทำแบบว่า ถูกใจท่านหรือเปล่า เพราะบางทีท่านจะอาจจะถามคนอีกอยู่ เราก็ไม่รู้ เราอาจจะเอาไปขายคนอื่น แต่คำตอบอยู่นั่นก็อยู่ที่ท่านให้ท่านตอบมา เดี๋ยวรอแป๊บนึงนะ ให้ถามเพื่อนก่อนถามแม่ก่อนอย่างนี้ก็โอเคนะคะ เรายินดีรอเราไม่ใช่คนยุ่งยากเราเป็นคนง่ายๆค่ะขายด้วยความจริงใจนะคะ สุดท้ายนี้ไม่มีอะไรได้แต่คำมาขอบคุณพ่อแม่พี่น้องที่เมตตานะคะ อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้วรดาผ้าคามเพิ่มเติมด้วยนะคะ สินค้าของเรามีจริงความขายตรงหน้าปกชัดเจนท่านสบายใจเมื่อซื้อสินค้าจากวรดาผ้าคามนะคะ บ๊ายบาย